การให้เนี่ยจะมีผลมากผลน้อยอยู่ตรงไหนยังไง เงื่อนไขของมัน เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ดูพระสูตรนี้ครับ ทักขิณาสูตร ทักขิณาสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทักขิณาวิสุทธิ สี่ประการนี้ สี่ประการ เป็นไฉน คือทักขิณาบริสุทธิ์ฝ่ายทายก ไม่ บริสุทธิ์ฝ่าย ปฏิคาหกประการหนึ่ง ทักขิณาบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกประการหนึ่ง ทักขิณาไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก ทั้ง ฝ่ายทายกนะทั้งฝ่ายปฏิคาหกประการหนึ่ง ทักขิณาบริสุทธิ์ทั้งฝ่าย ทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหกประการหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทักขิณาบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกอย่างไร ทายกในโลกนี้เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ฝ่ายปฏิคาหกเป็น คนทุศีล มีบาปธรรม ทักขิณาบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกอย่างนี้แหละ ก็ทักขิณาบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกเป็นอย่างไร คือทายกในโลกนี้เป็นคนทุศีลมีบาปธรรมส่วนปฏิคาหกเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ทักขิณาบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกอย่างนี้แหละ ก็ทักขิณาไม่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหกเป็นอย่างไร คือทายกในโลกนี้เป็นผู้มีศีล เป็นผู้ทุศีลนะมีปาปธรรม แม้ปฏิคาหกก็เป็นผู้ทุศีล มีปาปธรรม ทักขิณาไม่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหกอย่างนี้แหละ ก็ทักษิณาบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหกเป็นอย่างไร คือทายกในโลกนี้เป็นผู้มีศีลกัลยาณธรรม แม้ปฏิคาหกก็เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ทักขิณาบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหกอย่างนี้ ดูบริสุทธิ์ทั้งหลายทักษิณาวิสุทธิ สี่ประการนี้แหละ ก็คือ การ ให้การแบ่งปัน การเสียสละเนี่ยเรียกว่าทักษิณา หรือทักขิณาทักขิณาก็เป็นศัพท์ ที่อาจจะไม่นิยมใช้ในสังคมทั่วๆไปเนาะแต่สังคมสงฆ์หรือว่าในทางวัดเนี่ยใช้กันอยู่ ทักขิณาหรือทักษิณา การ ถวายการให้แก่ ผู้รับเนี่ยผู้รับเรียกว่า ปฏิคาหก ผู้ให้คือทายก คือมันจะได้บุญได้กุศลมากน้อยแค่ไหนยังไงก็อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายเป็นผู้มีศีลเนาะเป็นผู้มีธรรม ทีนี้ อันไหนที่ดีที่สุดเนาะก็คือฝ่าย ทางบริสุทธิ์ทั้ง ผู้รับและผู้ให้ ส่วนมีอานิสงส์น้อยหน่อยก็บริสุทธิ์ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าไม่บริสุทธิ์หรือมีอานิสงส์น้อยมากเลยก็คือแบบ ทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ไม่มีศีล ครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็ ถ้าเราต้องการให้บุญกุศลเราสมบูรณ์พร้อมมีอานิสงส์มากเราก็ต้องรักษาศีลแล้วก็ต้องเลือก ที่จะให้ผู้มีศีลมีธรรมเจริญพร ประมาณนี้คุณนัท ฟังแล้วมีอะไรสงสัยมีอะไรจะเสริมไหมเอ่ย
เออ ทางฝั่งรับครับที่ปฏิขาหกนี่คือหกนี่คือมันมีอะไรบ้างอะครับ
ก็หมายถึงพระสงฆ์เจ้าหรือ ผู้คนทั่วๆไปก็ได้ครับใครก็ได้ที่เป็นปฏิคาหก สมมุติว่าคุณนัทเอาอาหารให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนก็เป็นปฏิคาหก เลี้ยงขนมเด็กๆเนี่ยหรือ
อืม
ช่วยเหลือเกื้อกูลใครก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นปฏิคาหกหมดเลย เข้าใจเนาะ
อืม หมอไม่จำเป็นต้องเป็นพระอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับอันนี้ผู้รับบุญกุศลไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะถวายพระเนาะ
ครับ
แต่เรา ถวายพระเพราะเราเห็นว่ามัน เป็นการสงเคราะห์ท่านเนี่ยเป็นการสงเคราะห์ท่านก็ เราก็ศรัทธาแล้วก็การให้ด้วยศรัทธามันก็บุญกุศลมากกว่าบางทีเราให้คนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับการให้พระใช่ไหมครับ อาจจะให้เพราะว่าตัดรำคาญให้เพราะความกตัญญูให้เพราะว่าสงสารเห็นใจอย่างเงี้ย มันก็คนละความรู้สึกเพราะฉะนั้น บุญกุศลก็แตกต่างกันไป แล้วก็เชื่อว่าพระ น่าจะปฏิบัติธรรม หรือว่ามีคุณธรรมมากกว่าอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องเลือกดูนะว่าคนไหนควรสนับสนุนคนไหนไม่ควรสนับสนุนนะพระเจ้าบอกวิเจยะทานังสุขตะปัสถังการคิดพิจารณาแล้วให้ พระสุคตเจ้าสรรเสริญครับ คือพระเจ้ายกย่อง ชื่นชม ประมาณนั้น
ครับ
ครับเดี๋ยวเรา ปฏิบัติธรรมกันเนาะ ฝึกให้ตัวเองมีศีลเนี่ยมีธรรมเนาะ ธรรมะในที่นี้เราอาจจะนึกถึง การธรรม5ข้อนะมีความเมตตากรุณา มีสัมมาชีวะนะอาชีพสุจริต มีสาธารณสันโดษ สันโดษพึงพอใจเฉพาะคู่ครองตัวเอง มีสัตตะสัจจะมีความซื่อสัตย์ แล้วก็ สติสัมปชัญญะนะมีความ ระลึกรู้เนี่ย ที่ส่วนกุศลนะครับ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ